เสียใจหรือยังหรือยังไม่พอฉันคงต้องรอแต่ ใจรักใจทำไมไม่พอหรือยังไม่พอฉันต้องเสีย สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง ที่รักที่เธอทำพัง มันยังไม่พอใจอีกใช่ไหม เธอจะฆ่าฉันให้ตาย ให้ฉันสิ้นลมหายใจ ไม่พอใจเธออีกใช่ไหม เธอฆ่าฉันให้ตาย ให้ฉันสิ้นลมหายใจ พอใจหรือยังแต่ยังไม่พอฉันคงต้องตายทำไมหรอ ไม่ตั้งแต่เธอก็ไป